สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องที่ตามแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผมว่าหันกะ เข่าที่ห้าหกหกห้าแล้วครับพี่น้องเลขของพ่อเสริฐครับ ถือว่าเข่าครับพี่น้องเนาะ เข้าบนพร้อมครับผมเลขของพ่อครับคลิป อ่างวดก้อนนั้นก็คือบ่ได้สัมผัสพอได้ครับผมเอามาบอกเอาครับ เข้าที่ หกห้าห้าหก เอาในงวดวันที่ สิบห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับมาตามต่อสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาต้องขอขอบพระคุณพ่อเสริฐครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับ ไปรับชมรับฟังเลขเล่าพัฒนากับพอกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมสวัสดี
ตอนนี้อยู่ไสพ่อนี่
อยู่ <coughs> อยู่พี่ละอยู่ป้อมยามนี่ละ
อ๋อครับครับ แต่พ่อมีเวลาอยู่แล้วพ่อ
เขา อ่ามีเวลาอยู่เพราะว่าเพราะว่าอ่าเขาเขามาแตะเช้าคนละเลยช่วงกะ
ครับ ออกออกเช้าเลยว่าพ่อบัดนี้
อ่าไปออกเช้ามาเนี่ยเพราะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเขาย่ำขึ้นอาทิตย์หน้าเว้นเบิดละ
อ๋อ ครับ อัน ย่ำย่ำคืนนี่ มีหมู่บ่พ่อ
ย่ำขึ้นก็มันมีสองคนอยู่คนละฝั่งคนหนึงอยู่ข้างหลังคนหนึงอยู่ข้างหน้า
อ๋อมีสองฝั่งสองประตู
แม่น
ครับ ครับผม
ดูดูแลคนละส่วนเพิ่นขีดเส้นให้ไอ้ไอ้รูปโกดังมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมันมาเพิ่นจะ
ครับผม
เพิ่นจะขีดให้เป็นตัว L ไอ้
ครับ
ดูข้างหน้าก็ไปจดข้างหลังแล้วผู้ดูข้างหลังก็จดข้างหน้าสินะบ่
อืม ประกบกัน อืม เอามาตามต่อครับผม
เออ
ลาวพัฒนาครับ
เอาคือ
สิบห้า
เอาเอาคือประเสริฐว่าแหละดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดนั่นแหละ
ครับ
ที่ตัววงกลมนั่นแหละ ส่วนมากมันจะมามาตามตัววงกลมนั่นแหละ
ครับผม
นะครับถ้ามาตัววงกลมก็ถือว่า มันบ่แม่น
ว่าหันกะเข่าเด้อครับพี่รองห้าหกหกห้า ครับ
แต่ตามตามจริงแล้วเลขพ่อเสริฐเขาทั้งบนล่างวันนี้แต่ว่าพ่อเสริฐ เป็นอย่างคือบ่บ่มีเก้าศูนย์คือมีแต่ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์เพราะว่าอย่างที่
ออกตัวเก่า
เพราะว่าเลขมันมาเลขมันมาหก แปดศูนย์แต่ว่าเขามาจับคู่น่ะ
ครับ
ได้ แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แต่ว่าพอเสริฐแล้วเก้าศูนย์มันออกแล้วบ่ได้สน
ครับ
บ่เอาเข้าไปแล้ว ก็เลยก็เลยลงเป็นเลขล่างว่าเป็นเป็นเลขศูนย์ศูนย์กับเลขแปดศูนย์นั่นเอง
ครับ
อ่าแต่ว่าเลขวนมาตามเป้าอยู่ว่าตอนเด่นหกเนี่ย
อืม
นะเบื้องที่ตัวเด่นมานี่ ลาวพัฒนาวัน
ดูที่ตัวเด่น
ห้าเดือนเจ็ดปีหกเจ็ด
ครับ
วิ่งห้า
วิ่งเด่นห้า
รองสอง
รองสอง
กันแปด
กันแปด
รูดสาม
รูดรูดสาม
อ่ารูดสามตัวรูดที่โบอยืนร่วมกันกับตัวเด่นร่องกันเที่ยวนี้เพราะว่าคิดว่าเด่นร่องกันน่ะจะกอดข้อกันมาแล้วแต่ว่าตัวรูดนี่อาจจะมาอีกสายหนึ่ง
ครับผม
นะ เอาจับคู่ล่างก่อน
เอาล่างครับผมเลือกงามยามดี
ห้าแปด
ห้าแปด
สองสอง
สองสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อันนี้สลับแนวทางล่างเด้อ
ครับผม
แนวทางล่างเดี๋ยวจะตัวนี้นะค่อยว่ากันเอาไปเอาไปบนก่อน
ครับ
อ่าจับคู่บน สองสาม
สองสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
สองแปด
สองแปด
หกสาม
หกสาม
สามสาม
สามสาม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อ่า ตามที่จริงเลขพ่อเสริฐมันมีอยู่ชุดละเก้าตัวละแต่พ่อเสริฐให้ทั้งช่องไปชุดละหกหางพ่อ
ครับพ่อ
อืม อ่า สลับสายบนตัวเน้น อ่าตัวเน้นพ่อเสริฐยิ่งไปอยู่ที่ อ่าสองแปดกับสองสามเด้อ
สองแปดกับสองสามครับผม
แมน สองแปดกับสองสามแต่ว่าแต่จะประมาทมีสิทธิ์มาทุกตัว
ครับ
อ่าสายล่าง สายล่างพ่อเสริฐยิ่งไปอยู่ที่ อ่าสองเก้าครับ สองเก้ากับ
สองเก้า
สองเก้ากับห้าสอง
กับห้าสองครับผม
สองเก้ากับห้าสอง อันนี้อันนี้คือคือชุดเลขล่างที่นี่ชุดสามตัว
ครับ สามตัว
ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเดี๋ยวมันบุรุษจังหวัดดอกคิดว่า
ครับผม
เมื่อกี้จับเลขห้าหกตัวจับจับเลขหน้าหลังมันคือหกห้าเนี่ย
ครับ
อ่าห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
สองอ่าห้าสองแปด
ห้าสองแปด
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
แปดสองสาม
แปดสองสาม
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
เนี่ยพอถ้าพอเสือจับพอพอเสือเห็นแนวทางเมื่อกี้พอถ้าจับออกปุ๊บวงกลมปั๊บออกหาได้ทันทีเลยเมื่อกี้สองสาม
โอ้เนาะ ไปห้าน้อยแล้ว
ออกฮานอยเรากี้นะออกสองสามไปผมผมปุ๊บผมมาเปิดเบิ่งเอาไปแล้ว
ครับ รูดสามไปแล้วครับผม
เออบ่ไปยากมากคือเขาเนี่ย
ครับมืออื่นพุ่นดอกครับผม
อ่า สำหรับชุดสามตัวพ่อเสริฐเน้นไปอยู่ที่ อ่า ห้า ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
แล้วก็ ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
เอาอีกจักหางก่อนเดี๋ยวเอาจักหางก่อน เอาเอา เอาหก เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามครับผม
เอาเอาสามหางนี่ละตัวเน้นมัน
ครับ
อ่าถ้าหากว่าเลขยังรูดสามอยู่น่าจะมาบ่บ่บ่หกสามกับเจ็ดสามถ้าเลขมายังมีสามอยู่
ครับผม
ญาติเลขเอ่อถ้ามันไปหลักร้อยก็แสดงว่าเจ็ดต้องอยู่หลักยุดยุดอยู่ล่างอยู่แล้ว
ครับ เจ็ดน่าจะอยู่ล่างครับผม นี่นะครับพี่น้องเอาแนวทาง
เอา ที่เราเอฟที่โศกมันสำรวจสารแนวทาง
ครับ ขอให้แตกอีก
แต่ถือว่าพ่อไปพ่อมาอยู่ดอกถ้าหากว่าชุดสามตัวคันว่ามันหลายตัวก็เอาเอาเฉพาะที่ประเสริฐเน้นให้
ครับผม ครับ
แต่ว่าชุดเอ่อชุดสองตัวเนี่ยก็คันว่ามันหลายตัวก็เอาเฉพาะที่ประเสริฐวงกลมให้
ครับผม
มันหนักเสียงในจักหน่อยมันหน่อยตัว
ครับ เน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ ครับผมว่ากันไป ดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูด
พิสูจน์ตัววงกลม
ครับผม
อืม เพราะว่าเพราะว่าพอสังเกตบางทิศแนวทางหาน้อยที่พอส่งไปให้บ่ส่วนมากตัวตัววงกลมมันจะมาอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
สโลแกน ครับ
เห็นจะได้ก็มาตัววงกลมจะสิมาหน่อยหางหรือหลายหางแค่นั้นแหละ เอาให้ทุกพวกมันนำด้วยน้ำกัน
เอา ครับ นำเชียร์พารวยกับศิลบกวนพอเสือซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผมครับผมเอาเอาโชคดี
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับ เด่นห้ารองสองกันแปด กับวิ่งลูดสามเด้อครับพี่น้อง วิ่งลูดสามครับ เด็กลางเพิ่นกะมี อ่าหกคู่ครับพี่น้องครับผมห้าแปดสองสอง ห้าสองสองเก้าเจ็ดสามและแปดหนึ่งเน้นห้าสองและสองเก้าครับผม เลขบนกับมีหกคู่ครับสองสามห้าสามสองแปดหกสาม สามสามและห้าหนึ่งครับพี่น้อง เน้นไปที่สองสามกับสองแปดครับ สามตัวบน ครับตัดเล่นหน้าหลังครับพี่น้องเนาะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอครับผมตามสโลแกนพอครับห้าสามสองเจ็ดห้าสาม ห้าสองแปดเจ็ดหกหนึ่ง แปดสองสามเจ็ดหกสาม สองเก้าเก้าสองห้าหนึ่งครับ เน้นไปที่สามคูนะครับผมห้าสามสองห้าสองแปดและ เจ็ดหกสามครับ งวดวันที่สิบห้าเนี่ยเพราะว่ารูดสามจึงได้ก็ได้เงินครับพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้น้ำเชื่อผ้ารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ